สวัสดี ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Inazuma Eleven นะครับ มา คลิปนี้นะครับเรามาอยู่ในทีมคลาสสิกไลมงนั่นเองนะครับ เป็นนักเตะไลมงรุ่นบุกเบิกนะครับ ที่มีโกเอนจิสเมโอกะนะครับ เป็นกองหน้าครับ กองกลางคาเซมารุ แม็ก แล้วก็หัวฟูนะครับจำไม่ได้ว่าชื่ออะไร ใครรู้คอมเมนต์นะครับ แล้วก็โชลินนะครับ ฮอนดะ กองหลังก็จะเป็น จำชื่อไม่ได้แล้วคาเบยาม่าแล้วก็หมุนเวียนนะครับ และผู้รักษาประตูจะเป็นใครอะครับ เอนโดมาโมรุนะครับ โค้ชก็โค้ชฮิบิกินะครับผม ส่วนผู้จัดการก็เป็นนัตสึมินะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะเดือดพอสมควรเนาะ เพราะว่าต้องเจอกับทีมที่แข็งแกร่งพอสมควรเลย เป็นผู้เล่น ญี่ปุ่น Allstar ญี่ปุ่นนะครับ ไป ด่านเราเลือกอะไรดี ไม่อะไป สุ่มไปเลยไปเนาะ ง่ายๆไป ง่ายๆเนาะเรา พูดรู้เรื่อง นี่คลาสสิกไลมงปะทะไลมง Allstar ญี่ปุ่นนะครับ โลโก้เหมือนกันเลย ชุดก็เหมือนกันนะครับ แตกต่างกันที่ชุดเหย้าชุดเยือนเท่านั้นเองนะครับ คลิปนี้จะเป็นยังไงเนี่ยมาเชิญรับชมกันนะครับ ไปลุย เพลงก็มันจริงๆเลยมา ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะเป็นยังไงนะ มารับชมนะครับ ไปแม็ก แม็กไปแม็กแม็กไปส่งให้หัวฟู หัวฟูไปเอาไงต่อหัวฟูคาเซมารุสวยเสมอกะ เสมอกะไปท่ายิงยังไม่มานะครับท่ายิงไม่มาชาร์จไปก่อนจะยิงแม่งโอ้โห ยิงธรรมดา ไปหัวฟูหัวฟูใจเย็นหัวฟูชาร์จรอแล้วครับจังหวะนี้หัวฟูไอ้ฟูชาร์จรอ ไปชาร์จไปใจเย็นใครจะมาไหมโอเคโอ้โหอิจิโนเตะมาจากไหน โอ้โห เฟรมแดนอิจิโนเตะ แหมช่วงหลังๆนี้รู้สึกว่าจะเจออิจิโนเตะบ่อยมากเลยเนาะ ช่างมันนะครับ มาบอลมาอยู่ที่ลิกาของ All Star Japan นะครับ โอ้โห ถามว่าทำไมถึงเป็น All Star Japan ทำไมลิกาได้เข้ามานะครับ ก็คือมันก็เป็นผู้เล่นผู้หญิงนะที่เก่งเนาะ เก่งพอใช้ได้เลยเป็นกองหน้าด้วยนะครับ มาเอนโดชกบอลลูกนี้ออกไปซะ มันเลยควรทำ ชกแบบชิวๆสวยๆใน สวยงามไปต่อ คาเซมารุโอ้โหฟูบุคิ นี่เจอนี่ท่าของคาเซมารุดาร์คคาเซมารุ วิจอแยกล่างแล้วก็เสียบโอ้โหส่งบอลอย่างดี ไปต่อคาเซมารุ เมื่อไหร่จะได้ยิงแล้วทีเนี่ยอุ้ยโทรามารุเหรอเจอนี่เจอแม็ก เจอความเร็วของแม็ก เฮ้ย อย่างเร็วนะครับ ไม่ธรรมดามาบอลกลับมาที่หัวฟูอีกครั้งหนึ่งเอาไงหัวฟูใจเย็นนะหัวฟู หัวฟูมาโอเคคาเซมารุวิ่งมาครับกับอ๋ออันนี้จำได้แล้วไอ้หน้าลิงนี่คุริมัตสึเนาะ โอ้โหสามประสานนะครับลูกนี้ ท่านี้สุดยอดมาก เจอกับทาจิบุไคแต่กูโอ้โหทาจิบุไคงัดท่านี้ออกมา โอ้โหเมา เฮ้ย โอ้โหเมา เดอะแฮน รับลูกยิงได้นะครับไม่ธรรมดาเลย เดี๋ยวบอลอยู่ที่ชาโดเหรอชาโดกันเหรอเจอนี่เป็นไงล่ะ ไปโชลินอ่ะก็เข้ามาดิก็เข้ามาดิเจอนี่หน่อย โอ้โหเป็นไงเล่าเฮอริเคน ปั่นลูกบอลได้แบบ หมุนได้แรงมากฮอนดา อุ้ยโดมอนวิ่งมาโดมอนวิ่งมาเดี๋ยว ไอโอ้โหชาโด โอ้โหเดมอนคัท โอ้โหฮอนดาปิวไปเลยนะครับ เก่งมากชาโด เดี๋ยวจะยิงใช้ฮอนดายิงกับไอหัวฟูใช่ไหม ใช่ไหมน่าจะใช่ยิงเนาะน่าจะยิงกับหัวฟูไม่หัวฟูก็แม็กเนาะที่ยิง Revolution V อ่ะ ไปฮอนดาโอ้โหท่าหมดอะไรวะ โอ้โหอย่างเซ็งเลย อุ้ยโทโกะเหรอ โทโกะต้องเจอเฮ้อโทโมกะแม่งเสียบได้ไงวะ มาแล้วมา ฮาเซมารุอุ้ยซึนามิเหรือ เร็วเร็ว มาแล้วโทโมกะกับแม็กวิ่งมาแล้วลูกนี้แหละโคตรชอบเลยครับ ฟินิก Dark Phoenix ถามจริงๆมัน dark ตรงไหนเนี่ยฮะ แม่งม่วงขนาดนี้มัน dark ตรงไหนอะ มหัศจรรย์กับการตั้งชื่อมากนะครับ นี่ม่วงปะทะม่วง Dark Phoenix ปะทะเมาเดอะแฮนนะครับ ปิวไว้เรียบร้อยประตูที่1คลาสสิกไลมงนำไลมง Allstar Japan ไปได้แล้วนะครับ1-0โอ้โหชื่อแม่งยาวมากเลยไลมง Allstar Japan ชื่อคลิปคงจะตั้งว่า Allstar Japan ได้เฉยเนาะ ชื่อมันยาวไปเนาะ ตั้งไลมง Allstar Japan แม่งยากไปว่ะ เอาละโอ้โห โชลินจะชนะไหมโอ้แพ้ครับฟูคิเจ๋งกว่า ตโนแองเจิลอะเนาะ โอ้โห ไม่ธรรมดาฟูคิ บอลกลับมาอยู่ที่อิเจโนเซะนะครับ เดี๋ยวสมุกะวิ่งไปดิสมุกะ วิ่งไม่ทัน โชลินโอ้โห โดนแล้วลูกเตะยูนิคอร์น ลูกเตะเปกัสซัส เจอ นี่แน่ เจอนี่เอนโด ฉันไว้ใจนายนะ ฝ่ามือเทวะ โอ้โหเป็นไงแล้วไม่ได้เห็นตั้งนานนะครับท่านี้ของเอนโด ถือว่าเป็นสุดยอดท่าที่แบบโผล่มาปุ๊บการ์ตูนจบปั๊บเลยนะครับ แม่งน่าเสียดายมาก ไปกวนจิ ลุย อุ้ยมีสึนามิเหรอต้องรีบยิงครับไม่งั้นโดนสึนามิตัดบอลแน่ รับไปจ้าที่ชื่อพวกใครกุ้งอัคคีควงสวรรค์ โอ้โห เจอโทรามารุนะครับ ไม่ใช่โทรามารุดิอันนี้มันชื่ออะไรนะโคงูเละโอ้โหชื่อแม่ง งงงงวยงวยว่ะปะทะมาโอ้อีกแล้วอะ เป็นการก๊อปปี้หัดมันสยบฟ้า ได้สุดยอดมากนะครับเอามาดัดแปลงเป็นของตัวเอง เก่งใช้เล่นเลยนะครับ ไปโชลีนเอาบอลมาสวย shooting star โดดขึ้นไป เรียบ มหัศจรรย์มากแรงตีนเหนืออะไรเนี่ยไปต่อฮอนดาใกล้แล้ว ใกล้มาแล้วทีพีฮอนดาสับขาหลอกสับขาหลอกสับขาหลอกมาแล้วแม็กวิ่งเข้ามาสวยลูกนี้ Revolution V หมุนติ้ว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 นะครับ อย่างเท่ลูกนี้ สายลมสายลมโปรยปลาย หันมันสยบฟ้าเหรอโอ้โหไม่ธรรมดาเว้ยทาจิบุไค สมแล้วแหละที่เป็น ผู้รักษาประตูอันดับ2ของโลกนะครับก็ญี่ปุ่นมันชนะบอลโลกเนาะมันก็ต้องทาจิบุไคก็อาจจะเป็นที่2ของโลกเนาะไอ้หมุนหมุนเวียนเอาไงหมุนหมุนเวียน โอเค เอนโดจับบอลได้ก่อนนะครับ ไปแม็กส่งบอลขึ้นไปคาเซมุรุสวยไปเรื่อยๆ ไปสมุกะโอ้โห มันเปิดไฟต้องเจอนี่เปิดไฟงั้นหรือต้องเจอ โอ้โห ดูท่าครับโคตรเท่ เล่นบอลเอาลูกระเบิดมาได้ไงวะเอามาบอมได้ไง ซาเมโอกะวิ่งมา นี่แหละท่าโคตรคลาสสิกของไลมงนะครับซาเมโอกะบวกโกนจิ พอไมโกนจิจัดมาเลยซาเมโอกะดราก้อน เทอร์นาโด ไปแล้วมังกรสลาตัน ลูกยิงที่รุนแรงมากครับในตอนนั้นนะครับทุกวันนี้แม่งกากอย่างจะกากอะไรดีนะครับ มาท้ามาโออีกแล้ว หัดจอมมารนี่แม่งดีจริงๆว่ะ ไม่ธรรมดานะครับผู้ชม อุ้ยอุ้ยโทรามารู้ทำอะไรอ่ะอุ้ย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  โอ้โหโดนแล้วอะไรเนี่ยการดีอุสอาร์ครับ ลูกนี้ ท่าดูรุนแรงมากนะครับโอเคเอนโดเราแม่งเหมือนจะฟิตนะครับ เรายัดท่า3ได้ตลอดแล้วเจอนี่หน่อยฝ่ามือเทวะ โอ้โหเป็นไงเล่า ซึ้งไหมซึ้งไหมโทรามารู้โอเคครับหมดครึ่งแรกครับ เหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมผมก็ไม่คิดจะเปลี่ยนผู้เล่นเนาะก็จัดมาแค่นี้มันก็มีให้เล่นแค่นี้แล้วเนาะไปลุยกันต่อที่ครึ่งหลังครับไป มาครับมารอ ดูกันนะครึ่งหลังจะเป็นยังไงนะครับเชิญรับชมครึ่งหลัง ลุยต่อเลย นี่เนี่ยเสียบโอ้โหฟูบุกิเหรอฟูบุกิงั้นหรือเดี๋ยวมาอยากยิงก็ยิงมาฟูบุกิ วูฟเลเจนงั้นหรือ โอ้โหเท่ว่ะ กองหลังนี่ก็รั่วเหลือเกินนะกองหลังของผมเนี่ยมาจัดไปเอนโดบอก ฉันจะรับลูกนี้เอาไว้ให้ได้ ชิวๆไป สวย ชิวจัด ลุยต่อบุกขึ้นไปกันทมุรุ ท่านี้เทพวายุเลิงระบำ โอ้โหโอ้โหโอ้โหอย่างแจ๋ว ไปต่อ สวยงามมาก อุ้ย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 บอลอยู่ที่คิโดนะครับเดี๋ยวจะยิงอะไรเพนกวินจักรพรรดิที่2ใช่ไหม มาแล้วครับเพนกวินจักรพรรดิที่2ของคิโดใช่ไหมวะโอเคใช่ น่ารักจังวะเล่นบอลแล้วเพนกวินโผล่ได้ไงอ่ะ โอ้โหมาแล้ว น่ารักจังเลยเดี๋ยวเจอนี่ เจอท่า2ก็น่าจะไหวเนาะเอ้ยหรือท่า3แหละท่า3ไปเพื่อความไม่ประมาทนะครับ ก็อด คัส ฝ่ามือเทวะไปเอนโดส่งบอลไปคาเบมาบุกนะครับจะยิงลูกยิงบวกโกนจินะครับ ลูกยิงคู่กับโกนจินะครับ อัศนีบาทฟาดพิภพนะครับ เหยียบขึ้นมาเลยคุณโกนจิได้เลยเหยียบเฮือ overhead ลูกนี้อ่ะฮะ ดูเหมือนจะแรงโอ้โห เจอโทโก หอคอยสายฟ้า The Tower โอ้โห แค่นี้ความรุนแรงของลูกบอลท่ายิงของเราแม่งก็ลดลงเยอะแล้วอ่ะ เมาเหรอ ทาจิบุไค เมื่อกี้แอบเห็นแวบๆเหมือน TP9 จะใกล้หมดแล้วนะทาจิบุไคนะเดี๋ยวโดนแน่ๆไอ้หมุนหมุนเวียน จัดไป หมุนหมุนเวียน เล่นบอลยังไงอะฮะมองเห็นได้ไงอะ โอ้โห แม็กบอลมาแม็กโอเค แม็กโอเคสวย คาเซมารุจัดไปโอ้โหจิโรเตสไลด์อย่างสวยอะ เดี๋ยวนะ เปิดไฟแม่งโอเคไอหัวฟัวบอลมา เดดบอมเบอร์ อ้าว สวยไปต่อ ไปคาเซมารุคาเซมารุ มาวิ่งมาสักทีเดี๋ยวโอ้แม็กกับไอสเมอร์กาเนี่ยโอเค จุดนี้แหละ เตะบอลขึ้นไปโอ้โห ฮึด overhead 3คนไปเลยลูกนี้ Dark Phoenix เท่มากเลย ท้าอะไรอ่ะ หันมานสยบฟ้า เรียบร้อยประตูที่2ไปสิ งดงามมากลูกนี้ โหถ้าไม่มีลูกนี้นี่คงยิงไม่เข้านะ สวยงามสวยงาม นำมาแล้ว 2-0 2-0 2-0 นะครับ ประมาทไม่ได้ ยังไงแล้วก็ประมาทไม่ได้นะครับ เล่นเกมต้องเล่นให้ชนะครับ ไม่ใช่เล่นให้แพ้ ใช่ไหมครับ โอ้ยโทรามารู้ยิงอะไรอาร์ตีชูดเหรอเฮ้ยลูกนี้เป็นลูกยิงไกลนะครับทุกคน อาร์ตีชูโต มากองหลังผมก็โล่งเหมือนเดิมอะเอนโดต้องใส่เดี่ยวซะแล้วครับถ้าสองก็น่าจะไหวเนาะ น่าจะไหวใช่ไหมเอนโด เอนโด เอนโด เยี่ยม เก่งมาก ไปต่อ โชลินมาโอ้โหโดนชาโดอีกแล้ว โชลินโอ้โหโชลินแพ้ ชาโด ถ้าไม่ตายนี้สกัดได้ดีว่ะ ดีนะรู้สึกว่าจะสกัดบอลได้ด้วยนี่ ลดความแรงของลูกยิงได้เนาะท่าของชาโดอันนี้ ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดา อุ้ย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 เรือมิ เรือมิ โอ้มาแล้ว อย่าช้า ปักเคิลเวฟใช่ไหม เอนโดไหวไหมโอ้โหเอนโด โอ้ทีพีเฮ้ยต้องโชกลูกนี้ออกไป เฮ้ย โอ้โหเอนโดอย่างฟิตนะครับแมตช์นี้ ฟิตจริงแบบฟิตแบบฟิตปังอะ ไปดูต่อ มาเข้ามาเจอนี่เลย โจลินโอ้โหโจลิน โจลินจิ โดนสโนว์แองเจิลอะโอ้ อุ้ยลิกาอีกแล้วว้าย สวยแล้ว เฮ้ยโอ้โหเผาขนอีกแล้วโดนเผาขนอีกแล้ว เอ้ยโดนเผาขนทุกทีเลยโรสแปดวีทูนะครับโอ้เอนโด เหลือแค่เดียวอ่ะ โอ้ลืมมีแต่เด้ หัดมานสยบฟ้าเออไม่ใช่ดิอะไรวะหันเทวะ โอ้โห ตีใครแตกจนได้นะครับ โอ้โหแม่ง โดนลิกะยิงเฉยเลย งงไปดิครับ ไปต่อ ไปโชลิน เข้ามาที่เจอนี่แน่เฮอริเคน สวย ไปลุย ฮึบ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 ฮอนดา แม็กนายไหวไหมโอเคแม็กวิ่งมานะครับจากตรงนู้นตรงนู้นน่ะมาแล้วจะถึงแล้วสวยยิง ไม่รู้ว่าจะติดท่าบล็อกกองหลังไหมนะ Revolution V ลูกนี้เท่มากโอ้โห what the fuck โดนชาโดครับ สลาตันดำ โอ้โห what the fuck อะไรวะ โอ้โหเอนโดรับมือเปล่าไปเอนโดจัดไป โชว์สุดยอดความเป็นสุดยอดผู้รักษาประตูไปโอ้โหรับได้เฉยโอ้โห อะไรวะ คลิปที่แล้วเกนดาไม่เห็นรับได้เลยวะ ไปหัวฟู หัวฟูลุย จะมีใครวิ่งมาไหมเนี่ยมันช้าจังวะใครอีกเนี่ย โอ้โห โอเคคุณเรียกว่าตึกโอ้ อะไรเนี่ยโอ้มา เอาบอลมานี่เดี๋ยวนี้นะ เดดบอมเบอร์ ฮ่าฮ่าฮ่าสวย เลยสเมลกาต้องดิงมังกรทลายฟ้าดีกว่าเนาะ เอานะ รับลูกนี้ไปซะทาจิมุไค มังกรทลายฟ้า ลูกยิงมังกรลูกนี้ถือว่าเป็นลูกยิงที่แรงที่สุดของสเมลกะเลยเนาะ แต่ไม่ค่อยได้เห็นนะ อาจจะมีเห็นบ้างแต่แบบไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่โอ้โหมาโอนี่ มาโอโห มาโอรับได้ไงวะ ไปต่อเลย โถ่เอ้ยโอ้โหฟูบุคิแม่ง ทำไมเวลาเราเล่นฟูบุคิเองแม่งไม่ดีเท่า แบบแข่งกับฟูบุคิเองวะ โอ้โหแม่งแบบสกัดได้ดีมากและ TP นี่ก็ขึ้นไวเหลือเกิน เร็วไปแล้ว จัดไปก็เต็มรู้โอ้โหกดผิดโอ้โหแม่ง ผมพลาดเองอะโทษใครไม่ได้อะ คาเซมารุจัดไปสักลูกไป TP จะหมดกันหรือยังคาเซมารุยังชิลอยู่มาแล้วมาแล้วโอเคก็ยิงดีครับตรงนี้เลย เตะบอลขึ้นไป กระโดดขึ้นไป3คนแล้วก็ overhead สุดเท่เฮ้อ Dark Phoenix โอ้โห ติดโคงูเละคุงอีกแล้ว กงล้อวายุ โอ้โหลูกยิงอันทรงพลังกลายเป็นลูกยิงกระจอกไปเลยแหละดูจากสภาพเนาะ มาโออีกแล้ว มาโอโอ้โห เก่งมากทาชิบุไค ขอยอมรับ ไป โชลินโชลินฮอนด้าโอเค มา ไปแม็กไว้ไหนยิงไหมเนี่ย เดี๋ยวโอ้ยโอ้โหว่าแล้วจิโรเตะ โดนอีกแล้วสุดยอดจริงๆนะเฟรมแดนเนี่ยเจอแทบทุกคลิปเลยอะไรวะ What the fuck มาก โอเคครับนกหวีดเป่าเวลาหมดเวลานะครับคลาสสิกเลมงชนะไลมง Allstar Japan มาได้2-1นะครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเรื่อยๆนะครับอยู่กันอีกยาวๆครับ คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะอยากให้ทำทีมอะไรคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับผมจะทำออกมาอย่างแน่นอนขอตัวละบ๊ายบาย